ครูต้องทำโทษ
กูจะทำโทษอะไร
ยืนยืนยืน
ทำอะไร
จะลงโทษ
เรื่องอะไรกูผิดอะไรกูก็เล่าหมดแล้ว ว่าที่กูมาสายกูเจอฮู
เดี๋ยวพูดมึงกูครูได้ไงฮะ
ผมขึ้นเลยนะเนี่ยผมไม่ผิดไง
มึง
ไม่ผิดจะทำอะไรผม
เจริญ เจริญยาก จำไว้นะ
จำ
จำไว้นะ
ต่อต่อตรงนี้
อ่า
แต่ตีกลางหลัง
อ่า
เพื่อ กูก็เก่งตรงนี้อยู่ แต่กูตีกลางหลัง
จำไว้จำไว้
ไม่มีใครเขาทำโทษแล้วนี่โรงเรียนนี่ที่อุบลยังไม่กันมีการทำโทษกันเลย
นี่โรงเรียนนี้เขาไม่ตีกันหรอก
ก็ไม่ตีไง
เขายิง เดี๋ยวนี้ทำไมไม่ค่อยตั้งใจเรียนเพราะอะไรอ่ะ
ผมไม่ค่อยตั้งใจเรียนผมต้องดูแลพ่อแม่ ผมต้องป้อนหยุกป้อนยาพ่อแม่ก็แก่แล้วนี่ พ่อก็โดนงูกัดตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่ม